โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้า ต้นยางพาราก็เปียกหมด กรีดยางพาราปีนี้นี่ลำบากเนาะจ้ะ ต้องจอบกรีดเอาจ้า เพราะว่า อั่น ฝนมาไวเนาะจ้ะปีนี้ ฝนมาหมดอาทิตย์เลยจ้ะ สิแม่นฝนดีคักจ้ะ เมื่อคืนนี้เนาะจ้ะก็ได้จอบกรีด ดีที่ว่าหยอดน้ำกรดทันเนาะจ้ะ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้คนที่เพิ่นกรีดยางเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็กรีดยางเพิ่นก็จะแล่นฟ้าวเก็บน้ำยาง แต่ว่ากรีดแล้วเดี๋ยวนี้ก็มาเก็บแบบว่ายางพาราเราก็บ่ทันได้ม้วนหมดเนาะจ้ะ บ่ทันได้หยดลงโปะหมด เราก็บ่ได้หยังเนาะจ้ะ แต่ว่าความหวังของเราเพื่อบ่ตกเนาะจ้ะ เสี่ยงดวงกันเลยเนาะจ้ะ บางคนก็ต้องแล่นเนาะจ้ะ แล่นสู้กับฝน แล่นหยอดน้ำกรด แล่นเก็บน้ำยาง แต่ว่าก็บ่ทันหรือบ่ทัน ชาวสวนยางคือเราก็ต้องแบบว่า อั่น บางคนเนาะจ้ะ เฮ็ดยางพร้อมก็ต้องรีบหยอดน้ำกรดให้ยางพาราเราแข็ง บางคนก็ต้องรีบเก็บน้ำยางเนาะจ้ะ เพื่อที่จะอยากได้รายได้เนาะจ้ะ จากยางพารา แล่นกันแบบว่า อั่น เมื่อยก็ต้องฟ้าวเก็บเนาะจ้ะ บางครั้งก็ อั่น เก็บบ่ทันก็ ก็เมื่อยแต่ว่าก็เฮ็ดเนาะจ้ะ เพราะว่าเราอาชีพสวนยางเนาะจ้ะ เราก็มีรายได้จากยางพารานี่ล่ะเนาะจ้ะ ถ้าเราบ่ได้ยางพาราจักสิไปเฮ็ดงานหยังเนาะจ้ะ บ้านเราก็เฮ็ด มียางพารานี่ก็ว่าดีแล้วเนาะจ้ะ คือแม่บ้านน้องปลายก็ได้มียางพาราก็บ่หลายคือเพิ่นดอกจ้า สองร้อยกว่าต้นเกือบสามร้อยนี่ล่ะจ้า ก็พอได้ อั่น เก็บได้ ก็ ก็คือว่าเก็บก็บ่เก็บ พอได้กินเนาะจ้ะ พอได้กินได้หยัง ได้กินได้ใช้นี่ล่ะจ้า รายได้จากยางพาราเราเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าฝนตกมาจั่งซี้จักสิไปหารายได้มาจากไสเนาะจ้ะ โอ้ย สู้สู้เด้อจ้า ชาวยางพาราแล้วก็คนใดที่แบบว่านาข้าวก็แนมไปก็น้ำขาวหมดจ้ะ ผู้ใดที่เพิ่นเฮ็ดนาข้าวปีนี้ โอ้ย น้ำมาไวแรงเนาะจ้ะ น้ำขึ้น น้ำออกห้วยออกหยังเนาะจ้ะ น้ำท่วมหมดแล้วเนาะจ้ะ จั่งแม่นคักหลายเนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพเด้อจ้า แม่บ้านน้องปลายก็นี่เนาะจ้ะ สู้กับฝนคือกันล่ะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้กันจ้า